สำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงานวันแรก
วันแรกหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่ายังเป็นนายก
ค่ะ
ได้ต่ออีกนะครับ
ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เมื่อวานทำงานวันแรกนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของการมอบนโยบายและการติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าตอนนี้ยังคงประสบปัญหาอยู่นะคะเมื่อวานมีการ conference กันในกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะร่วมกับทางพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องของการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านได้ขอบคุณรัฐมนตรีมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งเห็นว่าได้มีการติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะได้มีการสรุปสถานการณ์แล้วก็ทราบว่ายังมีผลกระทบอยู่หลายพื้นที่และถือว่ามากพอสมควรทีเดียวแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยนะคะที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่ประสบภัยซึ่งถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันในนามของรัฐบาลค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้สอบถามในที่ประชุมเหมือนกันว่ามีหน่วยงานไหนประสบปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ขอบคุณทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ชี้แจงถึงสถานการณ์ของพายุโนรูซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะนายกก็บอกว่าอยากบอกกับทุกคนว่ารัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ค่ะในการดูแลซึ่งสถานการณ์ในต่างประเทศก็ไม่ได้ดีกว่าเรามากนักอย่างไรก็ตามปัญหาของบ้านเมืองความเดือดร้อนของประชาชนต้องได้รับการแก้ไขปัญหาและป้องกันไปพร้อมๆกันนะคะ ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยรายงานสถานการณ์หลังจากที่ผู้ว่าขอนแก่นผู้ว่าอุบลรายงานสถานการณ์ในพื้นที่แล้วพลเอกประยุทธ์ท่านกล่าวในที่ประชุมทันทีค่ะว่าวันนี้นะคะสี่ตุลาคมท่านจะลงพื้นที่ที่ขอนแก่นและก็อุบลราชธานีด้วยเพื่อไปตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องเอาคนมาถือป้ายไม่เอาเพราะตนจะไปทำงานและไม่สร้างภาระให้กับใครทั้งสิ้นไม่ต้องเรื่องมากกับตนเพราะว่าตนสมบูรณ์แข็งแรงดูแลตัวเองได้ขอให้ไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนดีกว่าตนไม่เป็นภาระกับใครนะคะแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวไป <coughs> ขออภัยฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
วันนี้จึงมาติดตามสถานการณ์ตรงนี้นะครับและวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรองรัฐมนตรี ที่กรุณาไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ผมก็จะไปที่รู้สึกจะอุบลกับขอนแก่นนะไปไปไปดูสถานการณ์ หน้างานหน่อยให้กำลังใจนะฮะ ก็ขอชื่นชมในการทำงานในช่วงที่ผ่านมานะครับขอให้กำลังใจทั้งประชาชน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกภาคส่วนนะนะที่มีส่วนร่วมกันในการแก้ปัญหา น้ำท่วมอุทกภัย ที่เกิดขึ้นใน เรียกว่าทุกทุกภาคของประเทศนะนะ เมื่อสักครู่ก็รับฟังสถานการณ์จากภาคเหนือด้วยหลายหน่วยงานได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คือสถานการณ์สภาพการอากาศใช่ไหม ก็มีการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ ว่าเราต้องมีแผนสำรองแผนเผชิญเหตุและเตรียมความพร้อมถ้าว่า มันมีเรื่องของร่องความกดอากาศที่จะเข้ามาอีกอะไรทำนองนี้นะ ดังนั้นปัญหาของเราคือเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้อย่างไร ลดการความเสียหายได้มากที่สุดนะครับรัฐบาลก็ต้องเตรียมมาตรการเตรียมงบประมาณต่างๆในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดนะครับให้ทุกภาคส่วนนะเพราะว่าความเดือดร้อนมันเกิดขึ้น แล้วก็ระยะต่อไปเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของ มันน้ำท่วมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วใช่ไหม เราก็ต้องเข้าไปสู่ภาคกลางจากภาคกลางก็ไปภาคใต้ตอนบนตอนล่าง อันนี้คือปกติเป็นอยู่แล้วน้ำมันไหลมาจากนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันก็ฝากขอบคุณไปยังเจ้าที่ที่หน้างานทั้งหมด พลเรือนตำรวจทหารภาคธุรกิจเอกชนจิตอาสามูลนิธิต่างๆนี่แหละครับคือประเทศไทยของเราแต่ท่านคนมีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยกันบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ ให้ขวัญและกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้คือภารกิจสำคัญของพวกเรา ก็ต้องดูสถานการณ์แผนก็คือแผนถ้ายังไม่ไปก็คือแผน เข้าใจไหมก็ต้องดูสภาพการอากาศด้วยอะไรด้วยสถานการณ์มัน มากน้อยเพียงใดแล้วไปจะเป็นภาระเขาหรือเปล่า ต้องคิดตรงนี้นะไปก็ไม่อยากเป็นภาระกับใครทั้งสิ้นนะครับเป็นเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนโดยภาพรวม